สวัสดีครับผมพอดีมีคำถามเข้ามานะครับมีข้อสงสัยเข้ามาเกี่ยวกับการทำสวนนะครับไม่ใช่ทำไร่นะก็คือมีท่านหนึ่งนะครับใน Facebook ถามเข้ามาว่า มีพื้นที่อยู่ประมาณ10ไร่ประมาณนี้แหละจะปลูกอะไรดีจะจัดสวนยังไงซึ่งน่าจะเป็นคนที่กำลังวางแผนทำเกษตรอยู่นะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยเอาสวนผมนี่แหละมาให้ดูนะครับมาให้ชมมาให้พิจารณานะไม่ได้บอกว่าเอามาเป็นตัวอย่างนะครับเข้าเรื่องเลยครับโซนนี้เลยโซนนี้เป็นโซนที่อยู่เนินบนนะครับบนพื้นที่ประมาณไร่เศษๆซึ่งในโซนนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างมันมีความมั่นคงยั่งยืนยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเริ่มจากทางด้านขวามือนะครับขวามือก็จะเป็นสวนไม้ผลชนิดหนึ่งเป็นสวนลำไยครับถัดมาตรงที่ทางด้านซ้ายนะครับตรงกลางนะ ก็จะเป็นสวนไม้ยืนต้นอีกชนิดหนึ่งครับแล้วก็มีพวกกล้วยพวกอะไรด้วยนะครับอันนี้เอาเป็นไม้พี่เลี้ยง ถัดมามุมสุดทางด้านซ้ายมือเนี่ย ก็จะเป็นสวนไผ่ครับ ตอนนี้เหลือไว้ไม่เยอะประมาณ 2-3 แถวผมจะจัดสวนแบบผสมผสานนะครับในช่วงที่รอไม้ผลเนี่ยก็ไม่เสียเวลารอครับ ที่เห็นไม้ไผ่ปักอยู่นี้คือพืชระยะสั้นนะครับซึ่งจะให้ผลผลิตภายในเวลาประมาณ 1 เดือนเศษๆเหมือนต้นนี้เลยที่ผมทำคลิปไว้น่าจะ2 สัปดาห์นี่แหละตอนนี้ก็กำลังติดผลนะครับก็ได้กินแล้วนะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับต้นเล็กๆที่กำลังขึ้นอยู่ข้างต้นกระท่อมเนี่ยก็คือถั่วที่ปลูกได้ 3-4 วันนี้แหละนะครับก็จะเป็นผลผลิตในระยะสั้นที่จะออกต่อไปส่วนไม้ไผ่ทางด้านข้างโซนนี้เนี่ยผมก็ปลูกไว้เพื่อกินดอกไม้ด้วยและที่สำคัญลำของไม้ไผ่เนี่ย นอกจากจะตัดมาใช้สอยได้แล้วปลายของไม้ไผ่เนี่ยผมก็มาปักทำค้างถั่วค้างบวบแบบนี้แหละก็จะปลูกไปจนกระทั่งไม้ผลไม้ยืนต้นที่ปลูกไว้เนี่ยมีการเจริญเติบโตคลุมดินก็คือเราไม่ต้องไปรอนะครับไหนๆก็วางระบบน้ำไปแล้วเนี่ยเราก็ปลูกพืชให้หลากหลายระยะที่ผมใช้เนี่ยก็คือ 4x4 เมตรนะครับ ซึ่งตรงกลางเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ว่าง ก็จะเอากล้วยมาเสริมแบบที่เห็นในคลิปนี้เลยการทำไม้ผลระยะชิดเนี่ยมันมีข้อดีก็คือมันบริหารจัดการง่ายนะครับ แป๊บเดียวก็คุมหญ้าคุมดินไม่หมดแล้วก็อาจจะเสียเวลาตัดหญ้านิดหน่อยในช่วงปี2ปีแรกพอตกมาปีนี้เนี่ยโซนนี้มันก็มีไม้ผลคลุมดินเป็นต้นลำไยซึ่งลำไยเนี่ยมันสามารถให้ผลผลิตนอกฤดูกาลได้ยังมีอีกจุดหนึ่งครับข้างสวนไผ่เนี่ยก็จะมีไม้พยุงเสริมเข้าไปครับ ตอนนี้สูงก็ 5-6 เมตรแล้วเป็นไม้พยุงไทยนะครับพยุงจีนก็มี ก็คือพื้นที่โซนเล็กๆข้างบนเนี่ยเราสามารถปลูกพืชได้หลากหลายนะครับ ถ้าผมจะทำสวนไม้ผลอย่างเดียวเกิดปีไหนราคาตกก็ไม่มีอย่างอื่นเสริมถูกไหมครับผมก็ต้องปลูกให้มันหลากหลาย และที่สำคัญเนี่ย ความยั่งยืนมันอยู่ที่ไม้ยืนต้นด้วยนะครับเราก็ต้องจัดสรรพื้นที่เนี่ย ปลูกไม้ยืนต้นเสริมเข้าไป5ต้น10ต้น แล้วแต่พื้นที่ว่างตรงไหนนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยพยายามอย่าปลูกให้มันปิดบังแสงไม้ผลนะครับก็คือควรหลีกเลี่ยงทางด้านทิศใต้ประมาณนี้ทิศตะวันตกก็ปลูกแล้วก็มีการแต่งกิ่งสางกอให้แสง ส่องผ่านสวนไม้ผลเราด้วยก็จะทำให้การติดดอกออกผลสมบูรณ์แนวคิดที่นำมาแชร์ในวันนี้ก็คือเราไม่ควรปลูกพืชชนิดเดียวในแปลงเดียวเพราะว่าหนึ่งละมันมีความเสี่ยงเราควรปลูกพืชเศรษฐกิจหลายชนิดและที่สำคัญอย่าลืมพืชระยะสั้นนะครับในช่วงที่เรารอเนี่ยไหนๆก็วางระบบน้ำไปแล้วเนี่ยน้ำแต่ละหยดมีค่าควรหาพืชระยะสั้นมาใส่เพื่อให้ได้ผลผลิตในเวลาอันสั้นนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นแนวคิดส่วนตัวนำมาแชร์นำมาเล่าให้ฟังเผื่อเป็นแนวทางให้หลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยที่กำลังเตรียมแปลงทำเกษตรอยู่เนี่ยได้นำไปตัดสินใจลืมบอกไปนะครับอย่าลืมสำรองแหล่งน้ำไว้ด้วยหากพื้นที่น้อยๆเนี่ยอาจจะทำบ่อเล็กๆเพื่อใช้เลี้ยงปลาแล้วก็ใช้รดต้นไม้เราด้วยไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่เยอะมีแค่1ไร่เนี่ยเราก็สามารถจัดสวนให้มีพืชที่หลากหลายได้อันนี้คือโซนด้านบนที่ผมนำมาให้ชมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่กำลังสนใจที่จะทำเกษตรลองพิจารณาดูสวัสดีครับ